เห็นยัง เห็นยัง เห็นนะ กินข้าวยัง กินยาเรียบร้อยแล้วไหม ฮะ
รู้แต่กินยาเรียบร้อยแล้วเรานี่เพี้ยนเข้าไปใหญ่แล้วนี่เรารู้ว่าเขาถามว่ากินยา
ฮะ อนุโมทนานะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอใจด้วยให้มีแต่สิ่งดีสุขภาพแข็งแรงนะ
ข้ามาวันนี้ข้าดีใจ ที่ลูกหลานข้ามาเพื่อมาอยากร่ำรวย
ฮะ
มาเปิดตรงนี้
ทำไมนะ
แต่มนุษย์ไม่รู้
ว่า
มันไม่เคยรู้เลย ว่าโลกนี้มีอะไรที่น่ารู้เยอะแยะ จิตใจมนุษย์ไม่มีศาสนา ไม่มีชาติ ขอบารมีชาสนาพุทธ พราหมณ์อิสลาม คริสต์ทั้งสี่ศาสนาแผ่นดินนี้หรือแผ่นดินทั่วประเทศไทย จงรับรู้
สาธุ สาธุนะ
ตรงนี้คือศูนย์รวมพลังของโลก มนุษย์จงมาจงมา จะอยู่ได้เพราะศูนย์นี้ศูนย์แห่งนี้ เอาจุดได้แล้วลูก จุดเลย